ก่อนหน้านี้เราเคยเล่นเกม Goodbye เหมียวมี่ไปนะฮะ เป็นเกม horror ที่เป็นการให้อาหารแมวเหมือนกัน แต่ว่าเกมนู้นเนี่ยออกเป็นแนวแบบค่อนข้างเศร้านิดนึงนะฮะ ส่วนเกมนี้เนี่ยดูจากหน้าของแมวแล้ว <laughs> น่าจะไม่เศร้าแต่โกรธมาก อย่าลืมให้อาหารแมวที่บ้านนะครับ Feed Your Cat นะฮะ อันนี้แมวน้ำใช่ไหม โอเค นี่คือบ้านของเรา มี herb มีสมุนไพรแล้วก็มีเครื่องเทศนะฮะ หยิบได้ด้วย แมวเราจะกินเหรอทำไมพื้นเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อแมวข่วน โอ้โห เล็บแข็งแรงมากเจ้าแมว อยู่ไหน มีขวดอะไรอยู่ข้างนอกด้วย โอเค นี่ประตูบ้านเหรอ ประตูห้องเหรอเนี่ย <laughs> ทำให้เป็นประตูหน่อยก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้สีแดงๆ ห้องครัว มีตู้เย็น ประตูหลังบ้านถูกปิด
Just an old room. It's been locked ever since the sale incident.
เหมือนประมาณว่าเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถูกปิดเอาไว้ตลอด คือเสียงต่ำมาก ฟังไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่มีซับด้วย เราต้องเอา herb ไปให้หรือว่าอะไร เอ้ย อันนี้คาปิบาร่า สนิทกับคนมากเอาละ เจ้าแมวแกมีคู่แข่งแล้ว ตัวนี้กำลังจะครองโลกแทนเจ้าแมว มีกุญแจล็อกอยู่ตรงนี้ อันนี้ห้องอะไร อ้าว นี่ไง ไม่เดินต้องมีเสียงด้วย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เจ้าแมวใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งเครียด อันนี้หยิบได้ Epic Cat Food สูตรทำอาหารสำหรับแมวสุด epic อ้าว มีวางยาด้วยเหรอ วางยาอาหารแมว แล้วก็น้ำผลไม้ปั่นแบบน่าสงสัยนะฮะ Sus Juice แล้วก็เป็นผักกาดแบบ 3D อ๋อ เป็นส่วนผสม อันนี้เหรอ ใช่นี้ไหมเนี่ย อันนี้คือ Sus Juice ห้ามดื่ม เครื่องดื่มน่าสงสัย แล้วดื่มยังไง เราถือของอยู่วางไม่ได้ เอาไปเทก่อนใช่ไหม
This is my cat.
นี่คือแมวของฉัน
I should probably feed it.
ควรจะให้อาหารมัน มันให้ไม่ได้อะมันถือของอยู่ วางยังไงเนี่ย วางของไม่ได้ด้วย แป๊บหนึ่ง ไม่เห็นมีปุ่มที่วางของเลย เอ้า <laughs> ผมออกมาดูเมนู แค่ออกมาดูเมนูคือเป็นการเริ่มเกมใหม่เลยอะอันนี้เหรอขวดยาพิษ
Very strong poison.
แล้วสีแดงข้าง นอกล่ะ เป็นยาพิษที่แรง มากนะฮะ
Probably shouldn't be mixed.
ไปหยิบน้ำยาเมื่อกี้ก่อน ให้อาหารแมวยังไงก็ไม่รู้ งงมาก อ่ะ ลองอันนี้ดูก่อน Sus Juice หยิบขึ้นมา อ๋อ กด E เพื่อดื่ม โอเค <laughs> โอเค sus ending มี6 ending เลยเหรอ ผมกลายเป็น imposter นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับแมวเลย
An old friend of mine.
เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าอันนี้ พูดเสียงปกติก็ไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง ซับไม่มี หยิบอะไรได้อีกบ้าง เตา โคมไฟ อันนี้ห้องอะไร Cat food ทำไมมันอยู่ในส้วม อ้าว อาหารแมว ได้แล้ว ไป มัน horror ไหมเนี่ย บรรยากาศมันชวน horror มากเลยนะ เจ้าแมว อาหารมาแล้ว โอ้ อ้าว ฉากจบปกตินะฮะ เก่งมาก คุณให้อาหารแมวแล้ว แต่ว่ามันยังมีมากกว่านั้นอีก ให้อาหารอย่างเดียวไม่พอ อ๋อ ผสมยาพิษ ใช่ใช่ใช่ผสมยาพิษเมื่อกี้ เป็นสูตรลับ ต้องเอามาเทใส่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะมี jump scare ไหมนี่อะไรเนี่ย เห็นนะ ค้อน อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ค้อนเปิดห้องนี้ใช่ไหม
Just an old room.
อ้าว ค้อนไว้ทำอะไร โอ้ อ้าว อ๋อ ไว้ทุบก้อนหิน มีกุญแจ กุญแจห้องไหนอะ อ๋อ กุญแจตู้ นี่ โอ้โห คนละขนาดเลย อ๋อ นี่ไง ผักกาด โอเค ส่วนผสม ใส่ไปให้ครบ
I'm not that good at cooking. Maybe I could find some instructions.
อ่าฮะ ตามหาอันนี้นะฮะ วิธีการทำอาหารนะครับ instruction เรามีผักกาด มีอันนี้ โอเค แล้วก็ herb ใช่ไหม โอเค แล้วก็ขวดนี้แหละ
Very strong poison.
มันหยิบไม่ได้อะ
Probably shouldn't be mixed with cat food.
อ๋อ โอเค ผมทิ้งไปแล้ว เริ่มใหม่แล้วกัน เหมือนต้องเอาอาหารแมวผสมยาพิษก่อน ผสมยาพิษ ใช่ไหม นี่ไง โอเค มันมีต้อง6ฉากจบเลยนะ มันทำอะไรได้อีกบ้างอะ อ่ะฮะ อ๋อ นี่ ถืออยู่ในมือ เฮ้ย เป็นแมวกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> กินบะหมี่ น่ารัก มาแล้วอาหารแมว แต่ ทำไมเราต้องวางยาพิษด้วยล่ะ แมวของเราหรือว่าเขาชอบกินแบบนี้ เอาเจ้าแมว อาหารแมวไหนอะเอานี่ โอเค กินเข้าไป Good ending แมวของเราไม่ต้องการอาหารอีกนะฮะ เราให้อาหารที่ดีที่สุดสำหรับเธอ อ้าว อ่านไม่ทัน ลองเอาอาหารแมว ผสมกับอันนี้ แล้วก็เอาไปให้แมวเลย ได้ไหม นะฮะ ผสมกับยาพิษแล้วก็ให้แมวเลยนะฮะ <laughs> อ๋อเป็นคนที่เลวร้ายมากเอ้ายังอ่านไม่จบเลย กุญแจเปิดนี่ อ่ะกินไหมผักกาดน่าจะกิน ผักกาดนะ กินด้วยแฮะอุ้ย <laughs> วัด มีรหัสมาเพิ่มได้ยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซัสจุยส์เอ้ยนี่ด้วย คำใบ้เหรอ Look behind sink ดูด้านหลังอ่างล้างมือ โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เอานี้ก่อน แมวจะกินไหม มันไม่ horror นะ <laughs> มันอะไรก็ไม่รู้ อ้าวเทไม่ได้ โอเคมีสองอย่างไม่ยอมกิน ดูด้านหลังอ่างล้างมือ ด้านหลังอ่างล้างมือ ด้านหลังคือด้านนี้ ทำไมอ่ะ เขาหมายถึงอันนี้หรือเปล่า มันต้องหารหัสก่อนฮะ อ๋ออ่างล้างมือในห้องน้ำ ใช่ไหม โอ้ยดูยังไงเนี่ย มันมีทางอยู่อ๋อหยิบได้หยิบอะไรมา What <laughs> ใครจะไปรู้เนี่ย มันเป็นรหัสอะไรอะ OTXIMZGO หรือว่าเอามาใช้ได้เลย เออนี่อะไร ทำไมมันสว่างขึ้น ใส่ได้เลยไหม 9 2 1 3 8 โอเค อ่ะผมไปดูเฉลยมานะฮะ 92138 นะครับ เปิดออกมาเป็นอะไรเนี่ย ลูกบอลทองคำเหรอ
A strange orb.
อ๋อต้องทิ้งอันนี้ก่อน
With my hammer.
อ๋อ เอาไว้ใช้กับค้อน
A strange orb. I should use it with my hammer.
โอเคโอเคหยิบค้อนก่อน ค้อนทองคำ เปิดอันนี้เหรอ จริงด้วย ห้องอะไร เฮ้ย ทำไมมันมืด อุ้ย เอาล่วง เอา เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าของเราอยู่นี้เหรอ นายมาทำอะไรข้างล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนเก่า เฮ้ย เสียงอะไร
Oh, hey,
เฮ้
I've been locked in this room for 11 years. Wait, you aren't the one who locked me in here, are you? Who is secretly That poison you gave them earlier didn't actually work. Use it to kill the cat and free the universe once and for all. Goodbye, player.
<laughs> คือต้องตั้งใจฟังฮะเมื่อกี้มันไม่มีซับแล้วฟังยากด้วยไง เหมือนประมาณว่าเรา ขังเขาเอ๊ะเราขังเขาเขาขังเราอะไรประมาณนั้นนะฮะให้อยู่ที่นี่ตลอดไป แล้วก็ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนเราโดนปั่นประสาทอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะ โดนปั่นประสาทอยู่จากน้องแมวใช่ไหม อะไรประมาณนั้น เจ้าแมว เราได้ซ่อมมา ขอโทษนะ
You just made a very big mistake.
เราทำพลาดครั้งใหญ่แล้ว เราทำพลาดครั้งใหญ่แล้ว เจ้าแมวโกรธกว่าเดิม
So I guess this is it. Just know that this is not the end. Goodbye, I'll be seeing you.
โอ้ย พูดให้ปกติก็ไม่ได้เหรอ เราจัดการแมวของเรานะฮะ ทีนี้เรากลับบ้านไปนอนได้ To be continue อ่ะโอเค อย่าลืมให้อาหารแมวนะฮะใครเลี้ยงแมวอยู่นะครับไม่อย่างนั้นจะเจอแมวทำหน้าแบบนี้นะฮะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ